เมืองไทยหลงว่าฉลาด
ครับ
เนี่ยก็เป็นท่านที่สอง ท่านที่สามก็คือคุณอภัยที่โทรมาบ่อยๆก็คุณอภัยก็ได้ศึกษา ปัญหาของชาติถึงแม้จะอายุเก้าสิบแล้วนะครบเก้าสิบแล้วนะครับเก้าสิบแล้ว
อายุเก้าสิบแล้วอืม
เนี่ย ก็บอกว่าอาจารย์มันเข้าใจกันผิดหมดเลยนะเนี่ยมันไม่รู้เรื่องมันฟังกันไม่เข้าใจเรื่องเรื่องนี้ก็ รวมแล้วเนี่ยท่านทั้งสามเนี่ย เห็นว่าเวลานี้ เมืองไทยตกอยู่ในหลุมลึกสามหลุมด้วยกัน ลึกจนถอนตัวไม่ขึ้น หลุมที่หนึ่งคือหลุมอวิชชา ไม่ใช่ความโง่เง่าหรืออีเดียดหรือเลวทรามต่ำช้านะแต่ถ้าตกไปแล้ว ก็สามารถโง่ได้สามารถต่ำช้าได้ หลุมอวิชชาเนี่ย คือไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ ไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ หลังจากหลุมอวิชชาแล้วก็หลุมใหญ่เลยคือหลุมมิจฉาทิฏฐิ คือคิดผิด เมื่อคิดผิดก็ทำผิดใช่ไหมครับเมื่อทำผิดก็เกิดแบบอย่างที่ผิดใช่ไหมครับ หลุมที่สามเนี่ยเป็นหลุมใหญ่มาก คือแบบอย่างของความคิดที่ผิด ได้กลายสภาพมาเป็นบรรทัดฐาน
อืม
ได้กลายสภาพมาเป็นองค์การ ได้กลายสภาพมาเป็นกฎหมายได้กลายสภาพมาเป็นสถาบัน ได้กลายสภาพมาเป็นกกต
ครับ
เป็นสภาโน่นสภานี่ได้กลายสภาพมาเป็นสสร
อืม
นั่นก็คือแบบที่เกิดจากอวิชชา นั่นก็คือแบบที่เกิดจากมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมท่านว่า เมื่อแบบมันผิดมันก็ผิดหมดเลย ปัญหาปัจจุบันนี้ คือคนที่นึกว่าตัวเองฉลาด นะ นึกว่าอันนี้ถูกต้องแล้วเอาอันนี้เป็นหลักอ๋อแล้วก็จะแก้ในหลักนี้แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันไม่รู้เรื่องเลยว่ารัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรนึกว่าเป็นกฎหมายสูงสุดไม่รู้หลักรัฐธรรมนูญ มีแต่ปฏิวัติกับเลือกตั้งเลือกตั้งมาก็เป็นเผด็จการเลือกตั้งแต่เราไปบอกว่าเผด็จการรัฐสภาบ้างเผด็จการรัฐธรรมนูญบ้างชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องแท้ที่จริงมันคือเผด็จการเลือกตั้งนั่นแหละใช่ไหม
อืม
ทีนี้ก็ เราคุยกันแบบเปิดเลยนะแล้วก็ให้เขาเขาบรรยายใครใครจะขึ้นก่อน
ฮะ
ใครจะขึ้นก่อนก็ขึ้นเลย
อ่ะ
เอาท่านผู้อาวุโสที่สุดนะ
เชิญท่านผู้อาวุโสอายุเก้าสิบขั้นไป
ไม่ไม่ต้องห่วงนะว่าแบบ
ครับ
ทำยังไงเชิญเลย
ความรู้สึกของบ้านเมืองครับเชิญละฮะ
เรื่องประชาธิปไตยในรายการของอาจารย์ว่า ชะตาบ้านชะตาเมืองชะตาเรา แล้วเป็นคนแรกนะฮะที่เปิดรายการของอาจารย์โดยเหตุบังเอิญ
อืม
บังเอิญเหลือเกินผมไม่รู้จักอาจารย์เลยนะ
ครับ
คุณนภาก็ไม่รู้จักเลยเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์แล้วมีหนังสือ
ท่านท่านเป็นวิศวกรนะครับ อยู่กรมชลประทานมาอยู่สำนักนายกมาอยู่กปรฝมา
มี นี่ผมผมเปิดนิด
อยู่หลายแห่งมากแล้วก็มาสนใจการเมืองตอนอายุเจ็ดสิบ
พอดี ผมไปค้นหนังสือมาว่าอาจารย์บรรพบุญมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ของท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์นะฮะซึ่งผมเอ่ยในซีดีด้วยว่า กระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคนสู่ประชาธิปไตยแล้วก็มีบทความของผมเนี่ยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเวลาเนี้ย นะแล้วมีพระราชบัญญัติในหลวงเนี่ยสองแผ่น บทความของผมก็นี่เรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องสมานฉันท์เนี่ยอยู่ในนี่เลยผมเขียนเมื่อเมื่ออายุแปดสิบแปด
เขียนเมื่ออายุแปดสิบแปด
นะแปดสิบแปดสองปีที่แล้วนะฮะอันนี้เป็นมีเป็นซีดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มีพระราชดำรัสในหลวงน่าจะเป็นอันที่ผมอ้างหรือเปล่า ที่ว่าร่างกฎหมายนี่แหละนี่แหละ
ครับนะ
ท่านในหลวงท่านท่านมีพระราชดำรัสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะ ก็คือเรื่องที่เราพูดเมื่อกี้นี่แหละครับว่าการนำบทบัญญัติที่ปฏิบัติไม่ได้ตามสภาพที่เป็นจริงของชีวิตมาบังคับใช้ เป็นต้นเหตุแห่งความเดือดร้อนแตกแยกในชาติและประชาชน
อืม
บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่จะยังความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นได้ต้องตราขึ้นตามสภาพการ และสภาพชีวิตที่แท้จริงของบ้านเมืองและบุคคล ตั้งแต่สองห้าหนึ่งสี่นะครับ
ตรงกับตำรา
ตรงกับตำรานี้เป๊ะเลยเห็นไหม
ตรงเป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ตรงเป๊ะเลยฮะ
ไปนั่ง
แล้วเรามีอีกอันนะฮะอันนี้สมัยรัฐบาลบรรหารนะฮะก่อนรัฐธรรมนูญสี่สิบ
อ่า
บรรหารไปถวายสัตย์ นะพารัฐมนตรีไปถวายสัตย์ในหลวงก็บอกว่า
อ่า อ่า
ท่านเป็นเป็นเป็นสสเนี่ยตกลงแต่อีกสภาพหนึ่งท่านเป็นรัฐมนตรี
อืม
แล้วจะทำยังไงผ่าร่างกายท่านเป็นสองซีกเนี่ยมันทารุณ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านคิดดูท่านต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
หลังจากนั้นนะฮะรัฐธรรมนูญสี่สิบก็บอกว่าสสที่เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยต้องพ้นสภาพภายในสามสิบวันเป็นรัฐธรรมนูญสี่สิบพอรัฐธรรมนูญห้าสิบเขากลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เป็นสสแล้วก็เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วคุณจะทำยังไง นะ คุณเป็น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 สมาชิก ของของของรัฐสภา
ผู้แทน
ครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
แล้วอยู่ท่านพักพักที่ไหน
อืม
แล้วคุณจะไปตรวจสอบกันยังไง
พักที่ไหน
นั่นสิเออ
ใช่บ้านพัก
นี่นะครับอันนี้ทำไมไม่เชื่อพระราชบัญญัติในหลวง
บ้านบ้านพักที่ไหน
ก็
นะฮะ
ก็อย่างนี้ขอเสริมนิดนึงฮะว่าว่า
บ้านพัก ที่ที่ที่พักที่พัก อ๋ออยู่
ถ้าหากว่า
พหลโยธินสามสิบ
เราเป็นระบบรัฐสภาที่แท้จริง
อ๋อพหลโยธิน ตรงสี่แยกรัชโยธิน
ครับ
มันต้องมีระบบพรรคการเมืองที่แท้จริง
อ๋อ เดี๋ยว รู้จักชอบ
ครับ
แล้วมันต้องมีระบบ
รักกันไหมรู้จัก อ๋อชอบอยู่ใกล้กันนะ
ฝ่ายค้านเป็นสถาบัน
ชอบชอบ
คือ พรรคการเมืองมันเป็นสถาบันรัฐบาลก็เป็นสถาบันฝ่ายค้านก็เป็นสถาบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบถึงแม้ว่า ผู้แทน จะเป็นนายกด้วยเป็นรัฐมนตรีด้วยก็ทำหน้าที่ตรวจสอบได้ เบื้องหลัง หลักเหตุผลที่ เขาให้สสเป็นนายก ด้วย ส่วนใหญ่ต้องมาจากสสคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็คือว่า ในประเทศอังกฤษเนี่ยมีแต่ขุนนาง ที่ มีอำนาจ การเมืองเนี่ยมันเพื่อประชาชนเขาต้องการให้ตัวแทนของประชาชน ขึ้นมามีอำนาจ เขาใช้พรรคเป็นเครื่องสร้างผู้นำนะเพื่อจะให้คนที่ประชาชนไว้วางใจได้
อืม
แล้วฝึกฝนตนเองขึ้นมาโดยความกลั่นกรองของพรรค ให้ขึ้นมาเป็นผู้นำ เขาก็ไม่จำเป็นต้องแยก
ครับ
เขาใช้เป็นเครื่องระดมคน เข้ามาสู่ระบบแต่เขามีขั้นตอนว่ากว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำได้ นะครับมันก็ผ่านการตรวจสอบซึ่งเราจะเห็นว่า ในอังกฤษเนี่ยผู้นำพรรคซึ่งนำพรรคสู่ชัยชนะ นะครับล้นหลามเกือบทุกคนน่ะ ถูกตรวจสอบที่หนักที่สุดโดยใคร ผลสุดท้ายแล้วโดยพรรคของตนเองหล่นจากตำแหน่งไปในขณะที่พรรคตัวเองใหญ่อยู่เขาตรวจสอบกันเองได้แม้แต่ในพรรคของเขา
อืม
ไม่ว่าแบลร์ก็หล่นเพราะพรรคตัวเองไม่ว่าเทเชอร์ก็หล่นเพราะพรรคตัวเองทุกคนอ่ะหล่นเพราะพรรคตัวเองเพราะว่าเขาตรวจสอบกันได้
อืม
แต่ของเรานี่เนื่องจากมันไม่เป็นพรรคมันไม่มีระบบไงถึงตรวจสอบไม่ได้
อืม ครับ
ความคิดว่าจะแยกหรือไม่แยกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องต้องขึ้นอยู่กับการออกแบบซึ่งเรายังไม่มีข้อยุติเพราะว่าเมืองไทยข้อยุติแรกก็คือว่าแบบที่มีเดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้
อืม
นะครับเชิญเชิญนะเชิญต่อ
คือก่อนอื่นนะฮะผมอยากจะขอร้องให้พวกเราเนี่ยนะฮะ เสียสละเวลาสักประมาณชั่วโมงสิบห้านาที ดูจะเป็นซีดีหรือ ดี วี ดี ก็ได้ใช้ใช้เวลาเท่ากันนะชั่วโมงสิบห้านาที ซีดีหรือ ดี วี ดี เนี่ย ซึ่งผมผมผมขอสรุปเอาสั้นๆเนี่ยว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยเรามีมาเป็นปีที่แปดสิบแล้วเนี่ยความจริงมันไม่ใช่ อันนี้ผมได้มาจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ครับ
เอาดูง่ายๆก็แล้วกันครับว่าเราเข้าใจกันคร่าวๆเนี่ยนะ การปกครองระบอบประชาประชาธิปไตยเนี่ยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน นะครับแต่เราดูเดี๋ยวนี้เอาเอารัฐบาลชุดนี้ เป็นการปกครองของใคร เป็นการปกครองของนายทุนนะครับ
นะ ครับ
โดยนายทุนหรือตัวแทนนายทุนเพื่อผลประโยชน์ของนายทุน
เพื่อในทุนและโดย อันนี้ตรงกันเนาะตรงกันไหมตรงกันเนาะ
จริงหรือไม่จริง ใช่ไหมครับ
<laughs> ตรงกัน
ทีนี้การแก้ปัญหาใดๆในโลกเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าสอนว่าไม่มีปัญหาใดที่แก้ไม่ได้
การเมืองตรงกัน อืม
อืม
แต่เราต้องแก้ที่ต้นเหตุของปัญหา
อืม
และนี่ต้นเหตุของปัญหาความยุ่งเหยิงของบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นปีที่แปดสิบแล้วเนี่ย เพราะนักวิชาการนักการเมืองคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยยังมีความเห็นไม่ตรงกันว่าไอ้ต้นเหตุปัญหาของบ้านเมืองเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรต้นเหตุนะครับต้นเหตุเกิดจากอะไร
ใช่เนี่ยเหมือนเหมือนกับ
นะ เกิดจากอะไร
ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวนิดนึงขอขอเบรกนิดนึง
ทีนี้ถ้าเราศึก
อย่าเพิ่งลืมนะ เพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ว่าเสริมตอนนี้เลยท่านผู้ว่าเนี่ยไม่ได้มองในทัศนะของพุทธนะ
ครับ
มองในทัศนะของนักวิชาการตะวันตกด้วยซ้ำไป้
โอ ครับ
นะครับแต่ว่าได้ข้อสรุปเดียวกันทำไมจึงได้ข้อสรุปเดียวกันเดี๋ยวท่านผู้ว่านิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้คุณไปตอบ
ผมเล่าฟังนะครับว่า
ครับ
หนังสือนี่นะผมเรียนผมได้มาก่อนก่อนก่อนเกษียณอายุราชการ ประมาณสามสิบปีแล้ว ทีนี้ก็หลังจากนั้นศึกษาในเวลาก็ครับทีนี้ก็ผมไปถามว่าในหนังสือนี่ในอเมริกามีมีขายที่ไหนบ้างเมื่อสองปีที่แล้วนะ
ของแม็กไกเวอร์หรือเปล่า
เขาบอกว่าหนังสือนี้ไม่มีขายแล้ว มันไปมีอยู่ที่ห้องสมุดรัฐสภานะมีมีอยู่
เก่ามาก
เขาก็เข้าไปไปไปถามของคอมพิวเตอร์ให้
นี่โรเบิร์ตแม็กไกเวอร์หรือเปล่า
ฮะฮะ ถามถามคอมพิวเตอร์เขาบอกว่าหนังสือนี้ไม่มีไม่ขายแล้ว
อ๋อลิปมันกับเจคอบสัน
อืม
แต่ว่ามันมีหนังสือร้านอยู่นะ เขาส่งมาให้นะหนังสือเล่มนี้ ในในอเมริกาเนี่ยเขาขายหนึ่งเหรียญครึ่ง
อืม
ขณะนี้เขาส่งมาจากอเมริกาเนี่ยนะเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ส่งมาให้แปดสิบสามเหรียญส่งมาให้ผมเนี่ยนะ
โอ้
หนังสือเนี่ยมันมันมันปรับปรุงใหม่ที่นะ เขาก็ตรงกัน ทีนี้ก็ หนังสือเล่มนี้นะเขาบอกว่านักรัฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยนะอ่านหนังสือนี่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านอ่านหนังสือเล่มเล่มนี้แล้วก็ทั่วไปแต่เมืองไทยคงคงคงไม่อ่านหนังสือนี้
คน ไม่อ่าน
โอ้โหโอ้
นะเพราะมันถึงมีปัญหา
ครับ
ในหนังสือนี้เขาบอกว่าบ้านเมืองที่มีปัญหาเนี่ยนะมักจะเป็นอย่างนี้ทุกประเทศทั่วโลกหนึ่งเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง สองมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย สามมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ประเทศในตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงของครองสองสี่เจ็ดห้านี่นะครับเราเปลี่ยนแปลงจากพระมหากษัตริย์เป็นประมุขถูกต้องหมดตามมาตราหนึ่งสองตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะแต่มาตอนหลังเนี่ยมันไม่ทำอย่างนั้น มา มันก็เลยบอกว่าผมก็เลยอ่านให้ฟังนะเพราะว่าเขาบอกว่าจากการ ศึกษา จากการศึกษา การจากศึกษา รายงานของของสถาบันปกเกล้า ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบหน้าผมถ่ายผมเอามาหมดนะผมถ่ายมาทั้งหมดเลยนะแล้วผมดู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 ปรากฏว่ามันผิดกับตำราทั้งสิ้น ตานะ <laughs> ผิดกับตำราทั้งสิ้นผมก็เลยบอกว่า ถ้าจะศึกษาจะจะอธิบาย จากหนังสือนี้หนังสือนี้ก็บอกว่า ต่อความเป็นนายต่อความเป็นนักทฤษฎีทางการเมืองถือว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทุกเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าในโครงสร้างการปกครองกฎหมายหรือนโยบายเป็นเรื่องสำคัญมากนะ เขาบอกว่าโดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ย โครงสร้างนี่มีสองส่วนหนึ่งการโครงสร้างของรัฐคือเป็นรัฐเดียว สองกำหนดโครงสร้างของรัฐบาล รัฐบาลนี่ด็อกเตอร์ อามรนะนะ
จันทรสมบูรณ์
ผิดอ่านผิดผิดผิดตำราผิดตำรานะเพราะนั้นผมผมผมจะจะไล่ฟังว่าอาจารย์อามรผิดพลาดนะแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยโครงสร้างของรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดสิทธิของประชาชนเพราะฉะนั้น สิทธิรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ทำหน้าที่สามเรื่อง หนึ่งกำหนดโครงสร้างของรัฐสองกำหนดโครงสร้างของรัฐของรัฐบาลสามกำหนดสิทธิของประชาชนสามเรื่องเท่านั้นเช่าเรื่องอย่าไปยุ่งนะครับ ทีนี้ก็พอมาถึงข้อที่สาม รัฐธรรมนูญของประเทศไทยเนี่ยปีห้าสิบเนี่ยบอกว่าบัญญัติว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศ
อืม
นะเป็นเรื่องแล้วตอนนี้นะเป็นเรื่อง แต่ว่าในหนังสือหน้าหน้าเจ็ดสิบสี่เนี่ยเขาบอกว่างี้ เขาบอกว่าคำจำกัดความของรัฐธรรมนูญนั้น คือที่รวบรวมของบรรทัดฐานหรือมาตรฐานที่ใช้ในการกฎกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดความสัมพันธ์ทางกฎหมายรัฐธรรมนูญกับกฎหมายอื่นแสดงว่าประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่ได้พูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่เมื่อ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 พอถึงข้อที่สี่ พอพอข้อที่ห้าก็บอกว่า ถ้าถามว่า รัฐธรรมนูญ ห้ามาตรามามาตราหนึ่งที่บัญญัติว่าประเทศไทยเป็นรัฐเดียวอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้และสองที่บัญญัติว่าประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สัมพันธ์กับสัมพันธ์กันระหว่างรัฐธรรมนูญกับคนมากับหมดกับกฎหมายอื่นหรือไม่
ไม่เลย
นะนะนี่ไม่ผิดเลยมันผิดเลย
อืม
นะ ถามถามว่าหรือไม่เขาตอบได้ว่าขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง หน้าที่หน้าที่ห้าสิบหกเล่มนี้ เขาบอกว่าหนังสือนี้ยืนยันชัดเจนว่าการที่ประเทศไทย ไปนำเอาระบบของสหรัฐอเมริกามาใช้กับประเทศประเทศไทยเนี่ยขัดแย้งโดยตรง antithesis อยู่กับหนังสือเล่มนี้เพราะฉะนั้นขณะนี้ประเทศไทยนะมันได้เปลี่ยนแปลงระบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ปฏิบัติตามมาตราหนึ่งและสองหรอกนะไปเอาปฏิบัติตามได้นี้ว่า มันที่เกิดปัญหาทีนี้ผมต้องว่า ระบบระบบรัฐเดี่ยวเนี่ย ของประเทศไทยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขยังมีกฎหมายคืออีกบางอีกหลายเรื่องที่ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติซึ่งเป็นมาตรฐานของประเทศที่เป็นรัฐเดี่ยว เป็นต้นเหตุแห่งปัญหาที่ทำให้เกิดความความไม่ปรองดองกันอยู่อย่างนี้เนื่องจากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการมาตรฐานเพราะฉะนั้นใครจะเขียนอะไรก็ได้